สวัสดีค่ะ วันนี้เราพบกันในรายการหนุนใจรายวันนะคะ วันนี้นะคะจะมาแบ่งปันและหนุนใจพี่น้องนะคะ ในหัวข้อไม่มีสิ่งใดสามารถแยกเราได้อยู่ในโรมบทที่ 8 ข้อที่ 31 ถึงข้อที่ 39
ถ้าอย่างนั้นสิ่งเหล่านี้เราจะว่าอย่างไร ถ้าพระเจ้าทรงอยู่ฝ่ายเราใครจะขัดขวางเราได้ พระองค์ผู้ไม่ทรงหวงพระบุตรของพระองค์เอง แต่ประทานพระบุตรนั้นเพื่อเราทุกคน ถ้าเช่นนั้น พระองค์จะไม่ประทานสิ่งสารพัดให้เราด้วยกันกับพระบุตรนั้นหรือ ใครจะฟ้องคนที่พระเจ้าได้ทรงเลือกไว้ พระเจ้าทรงถือว่าพวกเขาเป็นคนชอบธรรมแล้ว ใครจะเป็นผู้ลงโทษอีก พระเยซูคริสต์หรือ ผู้สิ้นพระชนม์แล้ว และยิ่งกว่านั้นอีก พระเจ้าทรงให้พระองค์เป็นขึ้นมาจากความตาย พระองค์สถิตณเบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้า และทรงอธิษฐานขอเพื่อเราด้วย แล้วใครจะให้เราขาดจากความรักของพระคริสต์ได้ จะเป็นความทุกข์ หรือความยากลำบาก หรือการเคี่ยวเข็ญ หรือการกันดารอาหาร หรือการเปลือยกาย หรือการถูกโพยภัย หรือการถูกคมดาบหรือ ตามที่เขียนไว้ในพระคัมภีร์ว่า เพราะเห็นแก่พระองค์ ข้าพระองค์จึงถูกประหารวันยังค่ำ และนับว่าเป็นแกะสำหรับเอาไปฆ่า แต่ว่าในเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ เรามีชัยเหลือล้น โดยพระองค์ผู้ทรงรักเราทั้งหลาย เพราะข้าพเจ้าแน่ใจว่า แม้ความตายหรือชีวิต หรือบรรดาทูตสวรรค์ หรือเทพเจ้า หรือสิ่งซึ่งมีอยู่ในปัจจุบันนี้ หรือสิ่งซึ่งจะมีในภายหน้า หรือฤทธิเดชทั้งหลาย หรือซึ่งสูง หรือซึ่งลึก หรือสิ่งใดๆอื่นที่ได้ทรงสร้างแล้วนั้น จะไม่สามารถทำให้เราขาดจากความรักของพระเจ้า ซึ่งมีอยู่ในพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราได้
เมื่อพ่อของพิษนะคะเป็นศิษยาภิบาลนะคะก็ได้รับการทรงเรียกจากพระเจ้าให้ไปทำ mission นะคะที่เกาะเล็กๆแห่งหนึ่งในประเทศอินโดนีเซียเมื่อเขาไปถึงที่นั่นครอบครัวของเขาก็ได้พักที่กระท่อมเล็กๆซึ่งเป็นโรงเลี้ยงสัตว์เก่าพิษจำได้ทุกครั้งนะคะว่าในการที่เขานั้นจะเฉลิมฉลองคริสต์มาสนั้นพิษกับครอบครัวซึ่งคุณพ่อที่เป็นศิษยาภิบาลต้องนั่งเฉลิมฉลองบนพื้นที่เป็นพื้นดินนะคะแล้วทุกครั้งที่นมัสการหรือว่าเฉลิมฉลองคริสต์มาสก็จะมีหยดน้ำฝนเล็ดลอดผ่านมาทางหลังคานะคะนั่นทำให้เขารู้สึกว่าทำไมเขาต้องมีชีวิตที่ลำบากแต่ว่าเขาได้รับการเตือนจากพ่อเสมอว่าการที่เรายากจนไม่ได้หมายความว่าพระเจ้าไม่รักเรานะคะหลายครั้งที่เราที่เป็นคริสเตียนนะคะเมื่อเข้ามาเชื่อพระเจ้าก็จะ คิดว่าการที่เราได้มารู้จักกับพระเจ้านั้นจะต้องมีชีวิตที่สุขสบายที่ร่ำรวยมีสุขภาพที่ดีมีอายุที่ยืนยาวนะคะหลายคนจะรู้สึกว่าปัญหาต่างๆที่เข้ามานั้นก็จะเป็นปัญหาเล็กๆนะคะไม่คิดว่าการที่มาพบกับพระเจ้านั้นจะได้พบกับปัญหาที่ใหญ่โตหรือมีปัญหาชีวิตที่มากมายนั่นเป็นสิ่งที่คริสเตียนของเรานั้นคิดผิดนะคะเพราะว่าไม่ว่าเราจะอยู่ที่ใดนะคะการที่เราได้มีปัญหาได้พบกับปัญหาไม่ได้หมายความว่าพระเจ้าไม่รักเรานะคะแต่ทุกครั้งนะคะที่เราได้เจอกับปัญหาให้เรานึกถึงนะคะรู้อยู่เสมอว่าพระเจ้าทรงอยู่กับเราและไม่มีสิ่งใดสามารถแยกเราจากพระเจ้าได้และเมื่อเราพบกับความยากลำบากนะคะเราก็จะมีคำถามกับตัวเองว่าณเวลานี้นะคะพระเจ้ายังอยู่กับเราหรือไม่พระเจ้ายังอยู่ตรงนี้หรือเปล่านะคะในโรมบทที่8ข้อที่31ถึงข้อ39นะคะเปาโลก็ได้ยืนยันนะคะว่าไม่มีความทุกข์ยากใดนะคะที่สามารถแยกเราจากพระเจ้าได้ความลำบากการเคี่ยวเข็ญนะคะหรือว่าการกันดารต่างๆนะคะเป็นรากฐานของชีวิตที่แท้จริงคือเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงสำแดงกับเราไม่ว่าพระองค์จะกระทำสิ่งใดให้เรารู้ว่าพระองค์ทรงอยู่ด้วยนะคะและสิ่งที่พระองค์ได้ทรงกระทำที่มีคุณค่ามากสุดคือการที่พระองค์ได้ทรงสละพระบุตรของพระองค์เพื่อมาตายแทนเรานะคะ และเมื่อพระบุตรของพระองค์ได้ทรงตายแทนเรานั้นและในเวลานี้นะคะพระองค์ก็ทรงอยู่ด้วยกับพระบิดาของพระองค์บนแผ่นดินสวรรค์นะคะพระองค์ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายแต่พระองค์ได้ทรงชำระบาปของเราทุกๆคนแล้วค่ะในเวลาของความทุกข์ยากนะคะเราสามารถยึดมั่นในความจริงที่ว่าชีวิตของเราตั้งอยู่บนรากฐานของพระคริสต์ให้เรารู้สึกอบอุ่นใจนะคะว่าไม่ว่าเราจะอยู่ที่ใดนะคะพระคริสต์ของเราสถิตอยู่ด้วยความทุกข์ยากลำบากเราสามารถที่จะอธิษฐานขอกับพระเจ้าเพื่อให้ความทุกข์ยากเหล่านั้นหมดไปหรือว่าพระองค์จะทรงให้เรารู้สึกว่าสิ่งที่เราได้เผชิญนั้นนะคะเป็นปัญหาเพียงน้อยนิดขอเราเพียงยึดมั่นว่าพระเจ้าทรงอยู่ด้วยไม่มีสิ่งใดที่จะมาพรากเราจากพระเจ้าไม่ว่าจะเป็นความลำบากที่เราเผชิญอยู่นั่นพระองค์ก็ทรงอยู่ด้วยความสุขสบายที่เราเจออยู่พระองค์ก็ทรงอยู่ด้วยแค่เรามีความมั่นใจในพระคริสต์นะคะว่าพระองค์ทรงอยู่กับเราไม่สามารถมีสิ่งใดแยกเราไปจากพระองค์ได้แม้กระทั่งความตายก็เช่นเดียวกันนะคะ ก็หนุนใจพี่น้องนะคะว่าพี่น้องจะพบเจอกับสิ่งใดก็ตามนะคะให้พี่น้องมั่นใจและอบอุ่นใจเสมอว่าพระเจ้าทรงอยู่ด้วยและเราก็จะสามารถผ่านทุกอย่างไปได้นะคะเพียงแค่ว่าเราวางใจและพึ่งพาพระเจ้าขอบคุณมากค่ะ